ทานะปารมีสัมปันโน ทานะอุปปารมี สัมปันโน ทานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรี กรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน ติปิโสภะคะวาศีลปารมีสัมปันโน ศีลอุปปารมีสัมปันโนศีล ปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน ติปิโสภะคะวาเนคขมมะปารมีสัมปันโน เนคขมมะอุปปารมีสัมปันโนเนคขมมะ ปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ปัญญาปารมีสัมปันโนปัญญาอุปปารมีสัมปันโนปัญญาปรมัตถปารมี สัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาวิริยะปารมีสัมปันโน วิริยะอุปปารมีสัมปันโน วิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมี สัมปันโนอิติปิโสภะคะวาขันติปารมีสัมปันโนขันติอุปปารมีสัมปันโนขันติปรมัตถปารมี
สัมปันโน
เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมี สัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสัจจปารมีสัมปันโนสัจจะอุปปารมีสัมปันโนสัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมี สัมปันโนอิติปิโสภะคะวา อธิฐานปารมีสัมปันโน อธิฐานอุปปารมีสัมปันโน อธิฐานปรมัตถปารมี
สัมปันโน
เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเมตตาปารมีสัมปันโนเมตตาอุปปารมีสัมปันโนเมตตาปรมัตถปารมี
สัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณา
มุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอุเบกขาอุปปารมี
สัมปันโน
อุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาทัสสะปารมีสัมปันโนทัสสะอุปปารมีสัมปันโนทัสสะปรมัตถปารมี
สัมปันโนเมตตา
ไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา